อ๋อพี่มะยมอะค่ะ ค่ะ ปานี้จะหันไปที่พี่มะยมนะหรือว่า อ๋อโอเค
อ่า
ค่ะ
จากที่ อี พี ล่าสุดที่การบ้านที่ครูน้องเป้ให้พี่มะยมไปนะคะ ก็คือว่าพี่ก็กลับไปดูจิต เวลาเล่นกับแมว เราก็จะแบบไม่มีไอ้เจ้าตัวกิเลสที่ไป บังคับประกอดกดอะไรเงี้ยซึ่งมันแตกต่างจาก ในการแบบ อยากปฏิบัติอยากปฏิบัติอะไรเงี้ย แต่ก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นความเคยชินที่ เราสะสมมายาวนาน เป็นสิ่งที่แบบ ถ้า ครูน้องเป้ไม่ชี้ช่องให้พี่อ่ะ พี่ก็จะอยู่กับความเคยชินเนี้ยโดยที่ ไม่รู้สึกเลยว่าฉันไปกดฉันในการกระทำ
ตอนนี้ก็อย่ากดนะ มันจะร้องไห้ร้องไปเลย ไม่เป็นไร
มัน
ไม่ต้องไปกดมันเนี่ย เราฝึกกดมันมาแบบ
ใช่ค่ะใช่
เราไม่ปล่อยเลย ถ้ามันจะร้องมันก็แค่ภาวะหนึ่งในน้ำตามันอยากไหล จิตมันมีปิติก็ปล่อยมันไป แต่ถ้าพี่มะยมคอยกดมัน มันก็จะเป็นความเคยชินในการกดอย่างหนึ่งด้วย นะคะ เพราะนั้นปล่อยเลย มันรู้สึกอันนี้จะร้องน้ำตาจะไหลร้องไปเลย
อ๋อมัน มันพี่ก็ว่ามันเป็นท่าที่ยากมากเลยเพราะว่า <laughs> เพราะว่าพี่แบบ กดในทุกๆเรื่อง ทั้งเรื่องเศร้าเรื่องกิเลสอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แต่นี่จิตมันสบายขึ้นนะ จิตมันสบายกว่าอาทิตย์ที่แล้ว เห็นไหมคะ รู้สึกไหมคะเนี่ยมันมีความสุขขึ้น ฐานเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมันไม่ไม่แน่นไม่เกร็งเท่าครั้งที่แล้ว ซึ่งพี่มะยมก็ดูแบบเดิมเลย ให้เห็นเปรียบเทียบตอนเราเล่นกับแมวมีความสุขเหมือนเดิม แล้วก็ตอนที่จิตมันเริ่มเกร็งก็แค่รู้ แต่คราวนี้อีกตัวหนึ่งคือเวลาเราไม่ชอบมัน รู้ด้วยว่าเราไม่ชอบ ให้รู้ว่าเราไม่เป็นกลาง แค่นี้พอค่ะ แล้วเวลาเราไม่เป็นกลาง ให้ดูให้ทันอีกนะ เดี๋ยวมันจะแบบไม่ชอบเลยทำไมไม่เป็นกลาง ก็ให้รู้อีกว่าเนี่ยเขาเรียกไม่เป็นกลาง แค่นั้นพอ ไม่มีอันไหนดีหรือไม่ดีกว่ากัน นะคะ แค่รู้แบบนี้เห็นไหมคะเนี่ย จิตมีความสุขกว่าครั้งที่แล้วมาก เนี่ยเบาสบายขึ้นเยอะเลย ดีค่ะ ทำแบบเดิมเลย
ขอบคุณที่แบบที่แบบว่าชี้ให้อะค่ะคือ คืออืมพอพี่ คือมันก็ใช้เวลาแบบแบบบ่มหลายวันนะคะกว่าจะ get point ที่
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ที่คุณน้องเป้จริงๆเอาจริงๆคุณน้องเป้อะบอกพี่มาหลายรอบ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 แต่พี่ก็ไปท่าเดิมมันมันโมหะมันแบบ
ไม่เป็นไร
มัน ค่ะ
อันนั้นคืออดีตเนาะ
ค่ะค่ะ
นั่นคือขันธ์อดีต แต่ณปัจจุบันเห็นไหมคะ
ค่ะ
มันเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เนี่ย พี่มะยมดูแค่ตอนเนี้ย ที่มันก้าวหน้าเนี่ย อันนี้คือความก้าวหน้า มันไม่ได้ก้าวหน้าจากอย่างอื่นเลย ก้าวหน้าจากที่พี่มะยมเห็นตามจริง ยอมรับได้ เห็นไหมคะ แล้วมันก็จะพอมันเห็นปุ๊บจิตมันก็จะเริ่มเห็นความแตกต่าง
ค่ะ
เนี่ยมันก็เปลี่ยนของมันเอง ไม่มีพี่มายมเป็นผู้เปลี่ยน เพราะไม่งั้นเราเปลี่ยนได้นานแล้ว อ่า ดีค่ะ ทำแบบนี้ต่อไปเลย
ค่ะพี่จะภาคเพียรแม่นในหลักที่คุณน้องเป้บอกว่า
อ๋อ
ให้รู้นะคะให้รู้
ค่ะ
ค่ะ
รู้แบบสบายนะ ไม่รู้บ้างก็ไม่เป็นไรเราไม่ต้องรู้ตลอด
ค่ะ
รู้ตอนไหนได้ก็รู้ หนูถึงครั้งที่แล้วที่คุยกันถึงให้สังเกตตอนเล่นกับแมว เพราะตอนนั้นเราจะเห็นว่ามันเปลี่ยน อ่า เพราะนั้นเราไม่ได้รู้ทั้งวัน เอาตอนที่มันชัด แค่นั้นพอก็ได้ อนุโมทนาสาธุค่ะ
กับ ขอบพระคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณน้อง
ค่ะ